จัดหนัก Honda เปิดตัว Freed โฉมใหม่ เจ็ด ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดที่เคยมีมาลุ้น comeback กลับมาขายไทยอีกครั้ง ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท หากให้คนไทยพูดถึงชื่อยี่ห้อรถอะไรก็ได้ที่รู้จักออกมาสักชื่อหนึ่งแน่นอนว่ามีไม่น้อยเลยที่จะเอ่ยชื่อ Honda ออกมา ด้วยความที่เป็นแบรนด์รถยนต์ที่คู่คนไทยมานานกว่า หกสิบ ปี มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นไว้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกเพศทุกวัย ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ ถ้าจะเรียกว่าคนไทยโตมากับ Honda ก็คงไม่เกินจริงกันเลย แต่มีรถครอบครัวของ พี เอช รุ่นหนึ่งในกลุ่ม Compact MPV อย่าง Honda Freed ที่ตอนเปิดตัววางขายแล้วยอดไม่ค่อยเดินสักเท่าไหร่ จะต้องม้วนเสื่อกลับบ้านเกิดที่อินโดไป แต่ตอนนี้ราคารถมือสองในบ้านเรากลับแข็งปัก คนไทยยังพูดถึงกันหนาหูแม้ว่าจะเลิกขายไปหลายปี ล่าสุดมีข่าวกันเปิดตัว Honda Freed โฉมใหม่ Generation ที่ สาม ในญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าทาง Honda จะยังคงยึดมั่นในขุมพลังไฮบริด e:HEV e:HEV ไม่ได้เป็นขุมพลัง อี วี ไฟฟ้าล้วนตามกระแสนิยม แต่ก็ยังสามารถเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากคนไทยไปได้พอสมควร แล้วทำไม Honda Freed ถึงยังเป็นที่นิยมที่คนไทยอยากให้ทาง Honda เอาโฉมล่าสุดกลับมาขายไทย หรือแม้แต่ในตลาดรถมือสอง ที่ตัวรถยังฮอตฮิตราคาดีแซงหน้ารถรุ่นพี่ในค่ายปีเดียวกันไปด้วยซ้ำ คลิปนี้ที่สุดจะมาเล่าให้ทุกคนได้ชมกันครับ Honda Freed รุ่นล่าสุดที่เราจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้เป็น Generation ที่ สาม แล้ว ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความเป็น MiniMPV ของ Honda เอาไว้ได้เป็นอย่างดี มีความมินิมอลผสมกลิ่นอายความพรีเมียมรวมไว้ในคันเดียว มาในคราวนี้ Honda มีรูปแบบการตกแต่งให้เลือกถึง สอง รุ่น คือรุ่น Air และ Crosstar โดยที่รุ่น Air จะมาในลุคสบายๆเรียบหรูดูแพง มองและชวนให้นึกถึงรุ่นพี่ตัวแพงอย่าง Step Wagon อยู่เหมือนกัน ส่วนรุ่น Crosstar จะออกไปแนวอเนกประสงค์มีความทะมัดทะแมงพร้อมลุยมากกว่า เมื่อนำมาเทียบกันแบบตัวต่อตัวแล้วจะพบว่าส่วนที่แตกต่างกันระหว่างทั้งสองรุ่น คือดีไซน์กระจังหน้าและช่องดักลมราวหลังคา คิ้วซุ้มล้อและชายล่างรอบคันเป็นวัสดุสีดำรวมถึงมือจับประตู กระจกมองข้างและคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นวัสดุสีเงินด้วย ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light ให้มาตามมาตรฐาน แต่ในรุ่นท็อปสุดยังมีฟังก์ชันไฟ Adaptive ให้มาด้วย กระจังหน้าลักษณะคาดยาวเชื่อมระหว่างไฟหน้าทั้งสองข้าง มีจุดสังเกตตรงโลโก้ Honda ให้เห็นอยู่นิดนึง ว่ามีทั้งแบบที่เป็นดีไซน์ใหม่ สอง มิติ และแบบที่เป็นสีฟ้าที่รถไฮบริดหลายๆยี่ห้อชอบใช้กัน ถัดมาที่ชุดกันชนหน้ามีช่องดักลมตรงกลาง ขนาบข้างด้วยเซ็นเซอร์กระยะ สี่ จุด ในรุ่นกลางขึ้นไปหรือตัวท็อปจะมีกล้องด้านหน้าซ่อนอยู่บนแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ ด้านข้างจะมีเส้นนำสายตาที่ลากยาวต่อเนื่องจากมุมไฟหน้าผ่านมือเปิดประตูไปจนถึงรางประตูสไลด์เป็นระนาบเดียวกัน กระจกหน้าต่างผู้โดยสารแถว สาม ถูกปรับรูปร่างและขนาดให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มความโปร่งของห้องโดยสารด้านใน และทำให้ตัวรถดูมีความเป็นรถ เอ็ม พี วี มากกว่าเดิม ล้อที่ใช้เป็นล้อแม็กปัดเงาในขนาด สิบห้า นิ้ว มีหลายลวดลายให้เลือก รัดกับยางขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบห้า ดูพอดีพอดีกับตัวรถไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป ส่วนด้านท้ายรถถ้าเทียบกับ Freed generation แรกที่ขายในไทยแล้ว ถือว่าไฟท้ายมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น สามารถมองเห็นจากไกลได้โดยง่าย เพราะไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่มีการแบ่งช่องเล็กๆ อีกทีทำให้ดูมีมิติขึ้นมา เหมือนกำลังมองสัญญาณไฟจราจรยังไงอย่างนั้น บานฝากระโปรงท้ายมีความสูงและความกว้างแทบจะเต็มมิติรถ ช่วยให้การขนของขึ้นท้ายรถทำได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ครบ โดยจะมี สอง จุดบนฝากระโปรงหลังและอีก สอง จุดอยู่ที่มุมกันชน รวม สี่ จุด และแน่นอนว่ากล้องมองหลังกับที่ปัดน้ำฝนถูกใส่มาให้ครบไม่ได้ตัดออปชั่นไปซะหมดหรอกนะ ก่อนที่เราจะพาไปดูความอเนกประสงค์ขั้นสุดภายในห้องโดยสารของเจ้า Freed โฉมใหม่ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนดีไซน์ภายในห้องโดยสารมาในแนวเรียบง่ายครูฝ่ายปกครองจะต้องชอบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ แต่เก็บของจุกจิกได้เพียบ ได้ใจพ่อบ้านแม่บ้านไปเต็มๆ layout การดีไซน์ยังคงคล้ายกับ Freed ทั้งสอง generation ก่อนหน้า เพียงแต่เพิ่มความไฮเทคด้วยออปชันต่างๆที่รถสมัยนี้จะต้องมี เรือนไมล์ที่เคยอยู่ไกลๆบนเนินคอนโซล ตอนนี้ถูกย้ายมาไว้หลังพวงมาลัยแล้วทำให้แผงคอนโซลด้านหน้าเป็นลักษณะราบตั้งแต่ซ้ายถึงขวา ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม เบาะนั่งก็มีเลือกหลากหลายรูปแบบเอาใจลูกค้าแต่ละกลุ่ม ทั้งแบบ สอง ตอน ห้า ที่นั่ง สาม ตอน หก ที่นั่งแถวกลางแบบ captain seat หรือว่าแบบสุดท้ายที่เป็นท่ามาตรฐานของรถ MPV อย่างแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งก็มีให้เลือกด้วยเช่นกัน ไฮไลท์หลักภายในตัวรถเจ้า Freed โฉมใหม่นี้อย่างแรกเลยคือวัสดุภายในเป็นวัสดุผ้าแบบ Fabtex ที่ไม่ใช่ผงซักฟอกให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น สามารถกันน้ำได้น่าจะถูกใจครอบครัวที่มีเด็กเล็ก หรือสาย adventure ที่ชอบทำน้ำหกน้ำพุ่งกันอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครอยากได้เบาะหนังก็ยังมีให้เลือกเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลไป อีกหนึ่งเรื่องว้าวไม่แพ้กันคือความอเนกประสงค์ของห้องโดยสารที่สามารถปรับตามรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายแคมปิ้งที่ต้องการจะนอนในรถ โดยการปรับเบาะเอนนอนยาวทั้งหมดนอนกระจูกระจีได้สบายๆพ่อค้าแม่ขายและเจ้าของกิจการที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ขนสัมภาระเยอะๆแค่พับเบาะแถวสามขึ้นแขวนหรือปรับแผ่นกั้นสัมภาระท้ายรถเป็นแบบสองชั้นในรุ่นห้าที่นั่งก็ยังได้ น้อง Freed รับจบได้หมดเลย แม้ว่าจุดอ่อนของ Freed รุ่นเบาะสามแถวจะอยู่ที่การพับเบาะโดยการยกขึ้นแขวนซึ่งอาจจะไม่ได้สะดวกสบายและกลายเป็นพื้นราบได้อย่าง Toyota Sienta แต่ทาง Honda ก็ได้ปรับปรุงมาแล้ว ให้จุดเกี่ยวตะขอสำหรับแขวนเบาะให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเอื้อมไกลอย่างที่เคยเป็นในโฉมที่ผ่านมานะครับ ส่วนเรื่องขุมพลังต้องบอกว่าณวันที่ทำคลิปนี้ ทาง Honda ยังไม่ได้เปิดเผยสเปคตัวรถของ Honda Freed ออกมาทั้งหมด บอกเพียงว่าจะมาพร้อมกับ สอง ขุมพลังให้เลือก คือเครื่องยนต์เบนซิน และขุมพลัง e:HEV Hybrid คู่บุญของทางค่าย รุ่นเครื่องเบนซินน้ำมันล้วนคาดว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ รหัส แอล หนึ่ง ห้า แซด เอฟ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ส่วนขุมพลังไฮบริดแบบ e:HEV น่าจะยกมาจาก Honda เอช อาร์ วี รุ่นปัจจุบันที่ขายอยู่ตอนนี้เลย เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ รหัส แอล อี ซี หก ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ญี่ปุ่นจะมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อสำหรับลุยหิมะ ส่วนเมืองไทยจะเอาไว้ลุยอะไรดีนะ สำหรับสาเหตุที่ทาง Honda ยังไม่พาเจ้า Freed เข้าสู่สังคมไร้ควันนั้น ก็มาจากลักษณะการใช้งานและความต้องการของลูกค้าในญี่ปุ่นที่เป็นลูกค้าหลัก ยังคงไม่สอดรับกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วนสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานีชาร์จและจุดจอดรถที่มีอยู่อย่างจำกัด หรือเส้นทางที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นการขึ้นลงเขาเนื่องจากลักษณะภูมิประเทศทำให้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้รับความนิยมมากกว่าค่ายญี่ปุ่นส่วนใหญ่จึงเน้นพัฒนารถยนต์ไปในทิศทางเดียวกัน คือรถที่ประหยัดน้ำมันแต่ให้สมรรถนะได้ใกล้เคียงกับรถไฟฟ้า ออกมาเป็นเทคโนโลยี e:HEV e:HEV จากทาง Honda และ e-Power จาก Nissan อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ราคาของ Honda Freed โฉมใหม่เจนที่ สาม ยังไม่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในตอนนี้ แววมาว่าอาจจะเป็นภายในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนนี้เลย ถ้าให้ที่สุดวิเคราะห์จาก Freed โฉมปัจจุบันที่กำลังจะตกรุ่น ราคาขายที่ญี่ปุ่นในรุ่นเริ่มต้นเครื่องเบนซิน หก ที่นั่ง จะอยู่ที่ สองล้านสามแสนสามหมื่นเก้าร้อย เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดอย่างไฮบริดคอสตาขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาจะอยู่ที่ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แน่นอนว่าศึกครั้งนี้ไม่มีใครจะคู่ควรและสมศักดิ์ศรีไปกว่า Toyota Sienta ที่ตอนนี้ก็ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน ถูกยุติการขายในตลาดบ้านเราแต่ยังได้ไปต่อในประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิด ซึ่งเซนต้ารุ่นเริ่มต้นเครื่องเบนซิน ห้า ที่นั่งมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น เยน หรือประมาณ สี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปเครื่องไฮบริด เจ็ด ที่นั่ง ราคา สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น เยน หรือประมาณ หกแสนแปดหมื่น บาท Honda Freed จะแพงกว่า Toyota Sienta ประมาณ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหากนำส่วนต่างนี้มาลองเทียบกับราคา Toyota Sienta ที่เพิ่งเลิกขายในไทยไป Honda Freed อาจจะมีราคาอยู่ที่ เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท ใกล้เคียงกับรถในกลุ่ม Compact MPV รุ่นอื่นๆที่ขายในไทยกันอยู่ตอนนี้ แต่ไม่มีคันไหนให้ประตูสไลด์ไฟฟ้ามาซักคัน ถ้าถามว่าทาง Honda ประเทศไทยจะกลับมาขาย Freed อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีความชัดเจนมากนัก แต่หากดูจากยอดขายรถในกลุ่ม เอ็ม พี วี ขนาดเล็กในไทยพบว่าในปี สองพันยี่สิบสาม สามารถกวาดยอดขายไปได้มากกว่า สองหมื่นสี่พัน คัน มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่นะ ทาง Honda บ้านเราอาจจะเปลี่ยนใจเอา Freed กลับมาขายอีกครั้งก็เป็นได้ แต่หากกลับมาขายจริงขอให้มาประกอบในบ้านเรา คนไทยก็น่าจะอุ่นใจกันมากขึ้นนะครับ ส่วนใครที่เล็งๆ Freed มือสองเอาไว้อยู่และกำลังลังเลว่าจะซื้อดีไหม อันนี้ก็ขอให้ลองเทียบราคาตัวรถกับอายุและสภาพที่ได้ว่าคุ้มค่าราคาหรือเปล่า อาจจะค่อยๆดูกันไปอย่าเพิ่งรีบร้อน เผื่อฟลุกว่าทาง Honda จะเอา Freed กลับมาขายในไทยตามคำเรียกร้องของแฟนๆก็เป็นได้นะครับ Honda Freed โฉมใหม่มีรูปทรงของรถที่ทันสมัย ฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ครอบครัวที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงวัย และความประหยัดน้ำมันจากเทคโนโลยีไฮบริดที่ชื่อชั้นเป็นตัวการันตี ทำให้ Honda Freed กลายมาเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคชาวไทยอีกครั้ง ซึ่งถ้าหากได้กลับมาขายจริงก็เชื่อว่ากระแสตอบรับจะดีขึ้นผิดหูผิดตาจากเมื่อคราวของ Freed โฉมแรกอย่างแน่นอน เพราะรถในกลุ่ม MiniMPV เจ็ด ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดแทบไม่มีคู่แข่งในบ้านเราตอนนี้เลย ประกอบกับกระแสรถครอบครัวกำลังมาแรงแซงทางโค้งต้องมาดูกันว่าค่ายรถยนต์แบรนด์ไหนจะไหวตัวทันและกล้าเปิดตัวรถใหม่คว้าเอาลูกค้ากลุ่มนี้ไปได้ก่อน แต่ต้องไม่ลืมว่าส่วนที่สำคัญมากในขณะนี้ นอกเหนือจากออปชั่นของรถที่ต้องจัดเต็มจัดหนักไม่มีกั๊กเท่านั้น ยังมีเรื่องของราคาที่ต้องสมเหตุสมผล ไม่สูงจนเกินไปจะทำให้คนที่ตั้งตารอต้องผิดหวัง และหันไปซบรถไฟฟ้าทางเลือกจากฝั่งจีนกันหมด และคุณล่ะครับ อยากให้ทาง Honda เอา Freed โฉมใหม่เข้ามาขายในไทยไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ